สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่านนะคะ มาดูกันนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับชุด 3 ตัวบนนะคะ ชุด 3 ตัวบนชุดเต็มนะคะ 3 ตัวบน ชุดเน้นชุดเต็มแล้วก็ 2 ตัวบน 2 ตัวล่างนะคะ ในคลิปนี้เลยนะคะ แต้มเติมเนาะก็อยู่ในนี้ให้แล้วนะคะ เสร็จสรรพนะคะ ทุกคนหลักลงหลักร้อยเนาะ 3 ตัวบนชุดเต็มนี่มันจะหลายหางนะคะ ก็ไปคัดเอาตัดกันเอานะคะ ทุกคนงวดก่อนนี่เข้า 3 ตัวตรงนะคะ แต่ว่าชุดเน้นนะคะ ได้ชุดโต๊ดไปเสียดายนะคะ ที่แต้มเราหลุดนะคะ งวดก่อนนี่หลักร้อยเข้าไปที่ 8 นะคะ แอดก็เน้นให้ 540 640 740 440 นะคะ ไม่มาเลยนะคะ ทุกคนไม่ใช่ก็ไม่ใกล้เคียงด้วยนะคะ นี่เนาะก็เข้าตามนี้เลยนะคะ และแอดก็จะมี2ตัวบนนะคะ 2 ตัวบน 2 ตัวล่างให้ดูด้วยนะคะ ก็ FC ก็ดูกันไปแล้วเนาะบางท่านก็ดูไปแล้ว แต่บางท่านก็หาคลิปไม่เจอนะคะ ก็ให้ดูในนี้อีกรอบนะคะนี่เนาะก็เข้าไปเน้นๆนะคะ วันนี้ขอให้เข้าตัวเน้นๆอีกนะคะ นี่นะคะ 3 ตัวบนนะคะ ชุดเต็มนะคะ นี่เราจะมีชุดเต็มแบบนี้ให้นะคะ เผื่อมีตัวไหนที่ FC ชอบนะนี่นะคะ ก็เข้าไปเต็มๆเนาะทุกคนนะคะนี่งวดนี้เข้าไป 3 ตัวตรงนะคะ 3 ตัวตรงชุดเต็มนะคะ เสียดายที่แต้มหลุดนะคะ ไม่ได้นับแต้มนะคะ แต่ว่าอยู่ในตัวชนนะคะ แอดชนกับร้าน 07 นะคะ ก็เลยอะไรที่ติด 0 ติด 7 นะคะ เราก็จะเล็งไว้ก่อนนะคะ ทุกคนนี่เข้าไปล็อกนี้นะคะ เข้าไปล็อก 817 นะคะ 817 เนาะ3ตัวตรงนะคะ 3 ตัวตรงล็อกนี้เผื่อฟลุกนะคะ ทุกคนเนาะถามว่าเข้าดีไหมมันก็เข้าเรื่อยๆแหละค่ะทุกคนนะคะ แต่ว่าจะจับได้ไหมเท่านั้นแหละเนาะจะจับได้ไหมเอามาดูงวดนี้นะคะ แอดให้ตัวไหนนะคะ เอาไปชมกันเลยนะคะงวดนี้นะแต่ว่างวดนี้ก็จับได้นะคะ แต่ว่ามันจะเยอะหน่อยนะคะ เลือกคัดเลือกเอาเด้อหลักร้อยนะคะ ทุกคนคัดเอาค่ะหลักลงหลักร้อยนะคะเอามาดูงวดนี้นะคะแอดให้ตัวไหนนะคะ ให้ดูชุดนงชุดเน้นก่อนเนาะให้ตัวไหน3ตัวนะคะ3ตัวบ่ให้ดูพวกหลักร้อยไปก่อนนะคะ บางท่านยังไม่เห็นบ่หลักร้อยนี่นะคะ หลักร้อยของเรานะคะ 9012 นะคะ 901234 นะคะแอดก็เน้นไปที่ 012 นะคะ เน้นไปที่ 012 ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนเนาะตามนี้เลยนี่หลักร้อยของเรานะคะ ให้ดูชุด 2 ตัวก่อนนะคะ2ตัวล่างนะคะ2ตัวล่างเนาะได้หลักลงหลักร้อยมาแล้วนะคะ ทุกคนนี่เด้อแต้มนะคะ แต้มล่างนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 เด่นล่าง 901 9012 เนาะตัดนู่นตัดนี่ตัดนั่นนะคะ แล้วแต่ FC ชอบนะคะแอดก็เน้นไปที่ 39 30 31 32 สีแมนบ่เนาะจะลองเบิ่งจ้ะจะเน้นถูกไหมนะคะ นี่ก็ชุดตัดล่างนะคะ ชุดตัดล่างชุดที่น่าลุ้นนะคะแอดก็ลืมวงกลมตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ 89 นี่เนาะ นี่นะคะ ตัวที่น่าลุ้นนะคะ ไม่รู้จะเน้นเข้าไหมนะคะ งวดก่อนนี่ฟุกเน้นเข้านะคะ 39 30 31 32 อ้าวลองดูนะคะ ชุดบนชุดล่างนี่ห่วยงวดก่อนชุดบนนะเอ้ยชุดล่างเข้า 87 ตัวกลับนะคะ แต้ม 5 นะคะ งวดก่อนนี่เข้าที่แต้ม 5 ค่ะ แต้มบนแต้มล่างยังไม่หลุดนะคะมาดูนะคะ ชุด 2 ตัวบนนะคะ 2 ตัวบนนะคะ ให้ไปที่นี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนดูกันเอาเองเลยเด้อแอดไม่อ่านมันเยอะนะคะ <laughs> แต้มบนนะคะ 4 5 6 7 8 9 0 นะคะ เด่นบน 2 3 4 5 เนาะเน้นไปที่ 73 นะคะ 73 63 64 นะคะใครชอบตัวไหนก็ลองดูนะคะ ชุดตัดบนแอดจะตัดได้ไหมนะคะ ทุกคนรอลุ้นรอดูกันนะคะ 2 ทุ่มครึ่งเดี๋ยวก็รู้นะคะนี่ 73 นี่ชอบมากนะคะ พอดีมาชนกับสูตรพอดีนะคะ จัดหนักจัดเต็มมันสีแมนบอค่ะ 73 มันจะออกตัวใดเนาะนะคะ แอดว่ามันต้องออกเลขตัวเดิมๆนะคะ ทุกคนแอดว่าน่าจะเป็นเลขตัวเดิมนะคะโมโหแล้วเซนส์มันบอกอย่างนั้นนะคะ ว่าเป็นเลขตัวเดิมแต่มันจะตัวไหน มันน่าจะออกวนอยู่แถวๆนี้แหละค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่แบบ 817 อาจจะเป็นข้ามงวดไปก่อนหน้าเราอ่ะอาจจะเป็นข้ามงวดไปมันออกอะไรนะ 62บ่หรืออะไรนะคะ มันมี 62กับอะไรก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะออกประมาณนั้นเนี่ยแอดว่านะคะ อันนี้ความรู้สึกนะคะเดาเอาทุกคน <laughs> แต่ว่าตามสูตรมันให้ตามนี้นะคะเอามาดูชุด 3 ตัวบนเนาะคน FC ก็บอกค่อยก็รอ 3 ตัวอยู่อะสับางท่านก็รอดู 3 ตัวนี่นะคะ 3 ตัวบนชุดเน้นของเราตามนี้เลยนะคะ ทุกคนแคปเลย เรามี 3 ตัวบนชุดเน้นแล้วก็ชุดเต็มให้นะคะ เห็นชัดเจนไหมเนาะนะคะ เน้นนะคะ 073 173 273 973 นะคะ ใครชอบด้วยก็จัดนะคะ ชุดรองแอดจะให้เป็น 063 163 263 แล้วก็ 963 นะคะ ไอ้พวกที่แอดวงกลมนี่คือตัวที่มันเข้ารอบนะคะ ตัวที่น่าลุ้นนะคะ แต่แอดก็ไม่เคยไม่ค่อยเน้นได้นานๆทีถึงจะเน้นได้นะคะ ทุกคนลองดูด้วยอันนี้แอดก็เน้นให้แบบนี้นะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ตัวนี้ชุดเน้นค่ะ ชุดเน้นนะคะ หลักร้อย 9 0 1 2 3 4 แต้มนะคะ แต้ม 3 ตัวบนคือ 8 9 0 1 2 3 4 นะคะ ตัวนี้เป็นชุดเน้นค่ะ ทุกคนชุดเน้นนะคะ ก็ตัดสินใจเอานะคะ จับได้เบิ้ลได้นี่ด้วยนะคะ จะเป็นตัวไหนเนาะมานะคะ ทุกคนเนาะบางทีก็ตัวที่ไม่เข้าแต้มมันก็เข้าด้วยค่ะโอ้แต่ก็ขออย่าให้แต้มเราหลุดเถอะค่ะไม่น่าจะหลุดนะงวดนี้นะคะ อย่าหลุดติละลูกละหาตัวมาชนให้มันน้อยตัวก็ได้นะคะ ทุกคน เอาแคปแล้วบอกให้ดูนานๆหน่อยนะคะ 3 ตัวชุดเน้นนะคะ เผื่อมีคู่ชอบไปตัว 2 ตัวพอนะคะ ทุกคน เพราะว่ามัน อุ้ย มันก็โหดซะเหลือเกินนะคะ ช่วงนี้นะคะ ทุกคนเนาะ มันก็อยากได้แบบ แอดก็อยากได้เหมือนกันนะคะ เม็ดเดียวแบบแขนๆนะคะ อ่ะ สี่ตัวนะคะ ชุดสี่ตัว บางท่านยังไม่เห็นนี่เด้อ ชุดจับสี่ตัวนะคะ แอดจับให้นะคะ ทุกคน จับเนี่ยเพิ่งจะจับได้แค่ครั้งเดียวนะคะ ปีนี้นะคะ อันนี้แก้ไขเป็นวันศุกร์นะคะ ก็ต้องขอบคุณ FC นะคะ โอ้ ทำไมไม่เห็นแอดจับได้เลยงวดก่อน บอก 8718 อ๋อ อันนี้มันสูตรตัวนี้มันเข้านะคะ ไม่ใช่แอดจับได้นะ สูตรมันเข้าของมันนะคะ ที่เขียนว่าสูตรนี้เข้าก็คือมันจับเข้านะคะ เพราะว่าเลขมันก็หลายตำแหน่งขนาดนี้ มันไม่เข้าก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะทุกคนเนาะ สูตรมันก็เข้าของมันไปแล้วค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้นะคะ อ้าว นี่นะคะ มาดูนะคะ นี่เนาะ ชุด 3 ตัวบนนะคะ ชุดเต็มของเรานี่ค่ะ ทุกคนแคปเอาเลยนะคะ เราจะใช้หลักร้อยทั้งหมด 6 ตัวนะคะ ทุกคนนี่เนาะ เด่นบนแอดนะคะ 2 3 4 5 เด่นบนหลานนะคะ 2 5 8 1 นะคะ เราชนกันที่ อ้าว ฝนตกดิ เราชนกันที่ 25 นะคะ เราก็จะเน้นไปที่ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง 5 ไม่ว่าจะหลักหน่วยหลักสิบนะคะ เราก็จะเน้นไปหมดนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้หน้าแรกนะคะ แคปเอาเลย 012 นะคะ เราจะเน้นไปที่หลักร้อยของเราก่อนนะ หวยออกอะไรงวดก่อน 225 หรือเปล่านะคะ มีไหม 225 โอ้ นั่นไง โอ้ เลขไทยตัวนี้ทุกคนนี่มันเข้ารอบเลย เลขรัฐบาลไทยได้ 252 นี่ ว้าย 252 เลขรัฐบาลไทยเลยได้นี่ นี่ ตัวนี้นี่ นี่ เห็นบ่นี่ เลขรัฐบาลไทยเด้นี่ โอ้ย บ่แม่นเลขไทยสิมาบ่ มันชน 25 เนาะทุกคนเนาะ เอานี่แคปเอานะคะ บนนะคะ ชน 25 นะคะ ทุกคนเนาะ โอ้ย บ่แม่นเลขไทยสิมา เลขไทยชอบมาวันศุกร์นะคะ ทุกคน เลขไทยชอบมาวันศุกร์ อันนี้หน้าที่ 2 นะคะ ตัวนี้เป็นหน้าที่ 2 เลยนะคะ แคปเอานะคะ ใช้หลักร้อยทั้งหมด 6 ตัว FC อาจจะบอกว่ามันเยอะนะคะ อันนี้เราดูเป็นแนวทางนะคะ พวกแอดบางทีก็ชอบลุ้นทิปก็มีนะคะ บางงวดก็ไปตัวเน้นนะคะ บางงวด FC ก็ไปจับเอานะคะ ไปดัดไปแปลงกันเอาเด้อ จะลองดูนะคะ 25 สวยอยู่เด้อค่ะทุกคน 25 โอ้ย เหมือนเลขรัฐบาลไทยจะมาเลยบ่งวดนี้ อ้าว เตะเขาโกเจ้าของ สวยเนาะ 25 โอ้ย ไผสิอยากกินต้มมาม่าตี 4 ตี 5 คือข่อยเนาะบาดนี้ เอา สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ แคปเอาระเบิดจานี่แหละค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ เราจะใช้หลักร้อยทั้งหมดนะคะ จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะตลอดเลย แอดก็ทำให้ดูเรื่อยๆนะคะ ทุกคน <laughs> ดีกว่าไม่มีอะไรดูเนาะ ชุด 3 ตัวเผื่อใครชอบด้วยนะคะ บางท่านก็ไม่รู้จะชอบไปคู่ไหน จับคู่ไหนนะคะ อาจมาดูในนี้ โอ้ย แอดข่อยคือมักแท้ ตัวนี้ 355 จังซี้เนาะ โอ้ พอดีเลขบ้านเลขรถพอดีนะคะ มาเจอก็เอะใจพอดี ก็ลองดูนะคะ ทุกคน มีคู่ชอบ บางท่านชอบ 10 หางก็ไป 10 หาง บางท่านชอบ 5 หางก็เลือกเอาค่ะ 5 หาง <laughs> เอา สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้โชคดีเนาะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอนะคะ อันนี้หน้าแรกเนาะ เรามาให้ดูหน้าชุดเน้นกันนะคะ นี่ชุดเน้นนะคะ จะใช่ จะมาไหมเนาะ เอา ขอให้เข้าเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า